โรงเรียนบ้านผักไหม ตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ตั้งอยู่ที่บ้านผักไหม หมู่ 4 ตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 159 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ครูประจำการ 14 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งนักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 17 คน โดยในโอกาสนี้ โรงเรียนบ้านผักไหม ขอแนะนำข้าราชการครูบรรจุใหม่ ดังนี้ 1. นายนครินทร์ เจริญรัตน์สถาพร ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกคอมพิวเตอร์ 2. นางสาวสิรินันท์ประเจริญ ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกภาษาอังกฤษ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านผักไหม บริหารงานโดย นายสมศักดิ์ไหมทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และได้เริ่มบริหารงานที่โรงเรียนบ้านผักไหม ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นมา โดยมีการบริหารงานภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้เป็น เอกลักษณ์ของโรงเรียน ดีเด่นการออม คำขวัญของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำประชาธิปไตย พลานามัยสมบูรณ์ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านผักไหม มีหมู่บ้านในเขตบริการ 4 หมู่บ้าน 3 ตำบล ได้แก่ บ้านผักไหมและบ้านนนกอ ตำบลโนน บ้านนาแก่น ตำบลคำผง และบ้านหนองว่า ตำบลหนองเทพ ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โดยนายประยง เลาลักษณ์จันยา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้กำหนดนโยบายการเยี่ยม นิเทศ และติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ในส่วนของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านผักไหม ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม และเตรียมการในการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล ที่จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโนน และได้รับรางวัลดังนี้ 1. ชนะเลิศฟุตบอลชาย อายุไม่เกิน 12 ปี 2. ชนะเลิศฟุตบอลหญิง อายุไม่เกิน 12 ปี 3. ชนะเลิศฟุตบอลรวม อายุไม่เกิน 15 ปี ในด้านการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านผักไหม มีการประชุมครูและบุคลากร เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานตามภารกิจของโรงเรียน กลุ่มงาน 4 ฝ่าย และภาระงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย คณะครูจัดเตรียมเอกสารประจำชั้นเรียน เพื่อให้พร้อมในการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 มีการจัดทำห้องเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย เช่น ห้องปฏิบัติการแหล่งเรียนรู้ ห้องสุขา ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในด้านงานงบประมาณมีการจัดซื้อจัดหาจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียน สมุดบันทึกและแบบฝึกหัด เป็นไปตามแนวทางและระเบียบที่เกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการเตรียมพร้อมมาตรการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และสร้างภูมิคุ้มกัน เช่น การส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และส่งเสริมการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี โดยมีการเน้นในการให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ เช่น กิจกรรมโครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมการดื่มนม และกิจกรรมการแปรงฟัน ให้เป็นไปอย่างทั่วถึง นอกจากนั้น โรงเรียนยังมีการเตรียมความพร้อมมาตรการแผนเผชิญเหตุ เช่น ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ เพื่อให้พร้อมในทุกๆด้าน ในด้านงานวิชาการ โรงเรียนมีการวิเคราะห์ผลการประเมินความสามารถด้านต่างๆ ทั้งในระดับชาติ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยโรงเรียนมีการตั้งค่าเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อเน้นผลการทดสอบระดับชาติให้พัฒนาดียิ่งขึ้นไป ในนามของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเยี่ยมนิเทศติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 และพร้อมที่จะรับคำแนะนำในการพัฒนาในทุกๆด้านต่อไป ขอขอบพระคุณครับ